ตาชั่งที่ดีเนี่ยมันจะต้องละเอียดก็บดนะครับ อันนี้ก็หมุน จะเห็นว่ามันมีฟองนะครับ หรือที่เราเรียกว่า degas ผมชื่อดิวนะครับ ดูแลเพจ timemorebkk นะครับ ก็เป็น authorized นะครับ store ของทาง Timemore ในประเทศไทย มันเป็นแบรนด์ของอุปกรณ์กาแฟนะครับ ซึ่งอุปกรณ์กาแฟที่ Timemore ทำเนี่ยจะอยู่ในสายของ slow bar ข้อดีคือเราสามารถปรับได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเราจะเปลี่ยนกาแฟได้ทุกแก้ว เพราะว่ามันเป็นการ customize อุปกรณ์ที่มีนะครับ อย่างแรกที่สำคัญเลยคือ อุปกรณ์ในการบดกาแฟนะครับ อย่างตัวนี้ชื่อว่ารุ่น Slim นะครับ คือ Coffee Grinder นะครับ ตัวบดกาแฟ อุปกรณ์ตัวที่ 2 ที่ต้องมีคือกา drip ซึ่งตัวนี้เป็นกา drip ไฟฟ้า เราอาจจะเลือกซื้อแบบไฟฟ้าหรือไม่ไฟฟ้าก็ได้ไม่มีปัญหา อุปกรณ์ตัวที่3นะครับคือชุด drip นะครับ ก็จะไล่มาตั้งแต่ dripper นะครับ เป็นกรวยสำหรับใส่กาแฟนะครับ server นะครับก็คือตัวที่จะเป็นโถใส่น้ำกาแฟด้านล่างนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็คือเป็นตัว Coffee Scale หรือเป็นตาชั่ง เพื่อที่เราจะได้รู้น้ำหนักของกาแฟ รู้น้ำหนักปริมาณของน้ำนะครับ รวมถึงจับเวลา ขั้นตอนที่1เนี่ยคือการใส่กระดาษฟิลเตอร์ลงไปนะครับ อัตราส่วนของกาแฟนะครับที่เขานิยมใช้ในการ drip กันนะครับ คือก็เรียกว่าถ้ามาตรฐานก็อยู่ประมาณ1ต่อ15 แล้วกัน เราจะใช้กาแฟกันอยู่ที่ 20 กรัมนะครับแปลว่าถ้าเอา 20 คูณ 15 เราควรจะได้ปริมาณน้ำออกมาอยู่ที่ 300 มิลลิลิตร ก็เปิดโถมาก่อนเลยฮะ ก็ใส่กาแฟลงไปนะครับ ตาชั่งที่ดีเนี่ยมันจะต้องละเอียดนะครับ แล้วก็ไวต่อการรับน้ำหนักนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ไวเนี่ยเราจะหยุดไม่ทัน หลังจากนั้นนะครับเราก็ตัวกาแฟนะครับที่ 20 กรัมเนี่ยมาเทใส่ด้านบน นะครับ เราจะใส่เม็ดกาแฟลงมาแบบนี้ เราต้องล็อกฝาข้างบนไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นหมุนข้างล่างนะครับนั่นจะเห็นอยู่แล้วนะจะมีมาตรบอกว่าถ้าหมุนไปทางขวาจะเป็นการละเอียดละเอียดสุดนะครับ หมุนไปทางซ้ายจะเพิ่มความหยาบนะครับ ความหยาบที่ทางมอแนะนำว่าพอดีเนี่ยคือจำนวน 20 คลิกนะครับ วิธีการนับคือเราบิดนะครับตามเข็มนาฬิกาไปให้สุดก่อน หมุนเข้าไม่ได้ละ อันนี้คือ0คลิกนะครับ เรานับมา1นะครับ 2 3 8 19 20 ก็บดนะครับ อันนี้ก็หมุน พอหมุนออกมาเสร็จเนี่ย ผงกาแฟนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ เราก็ใส่ผงกาแฟลงไป ใช่ไหมก็ได้ 20 กรัม ก็ถือว่าค่อนข้างเป๊ะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวน้ำเนี่ยเราจะปรับอุณหภูมิมาอยู่ที่ 93 องศานะครับ เทครั้งที่ 1 นะครับ จะเห็นว่ามันมีฟองนะครับ หรือที่เราเรียกว่า degas นะ60 เราก็จะรอให้มันไปมาสัก 45โอเค เราเทครั้งที่ 2 นะครับ นะครับก็จบที่ 300 มิลลิลิตรนะครับอยู่ที่มา3นาที45วินะครับผมขออนุญาตเอาวิธีการ drip ของคุณเทสึขึ้นมาแล้วกันเพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นวิธีการ drip ที่ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับคุณเทสึก็เป็นชาวญี่ปุ่นที่ได้รับรางวัลนะครับเรื่องของการ brewing หรือ pour over เนี่ยเมื่อปี 2016 นะครับก็ถือเป็นแชมป์แล้วกันนะครับหลังจากนั้นเขาก็คิดออกมาเป็นว่าเป็น method ในการดริปกาแฟ 20 มิลลิกรัม นะครับให้น้ำ300 มิลลิลิตรคือ1ต่อ15เอาน้ำ300 มิลลิลิตรนะครับมาแบ่งเป็นการ drip ทั้งหมดในการเททั้งหมด5ครั้งก็คือคิดง่ายๆก็เอา300หารด้วย5เพราะแปลว่าเราจะ drip ทั้งหมดเทน้ำทั้งหมด5ครั้งครั้งหนึ่งจะให้ได้น้ำ60 มิลลิลิตรเราจะใช้เวลาประมาณ45วินาทีต่อการ drip 1ครั้ง
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการดริปกาแฟแบบ pour over ในแบบของ timemorebkk คงรู้สึกว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วอยากลองดริปกาแฟหอมๆเองที่บ้านแล้วใช่ไหมล่ะ เข้ามาที่ NocNoc.com ตลาดออนไลน์ที่รวบรวมวัสดุและของแต่งบ้าน และอุปกรณ์ดริปกาแฟแบบครบครัน พร้อมโปรโมชั่นที่คุ้มสุดๆ ลดแรงๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว Shortcut ทางลัดทุกเรื่องบ้าน คุ้มครบ คลิก NocNoc.com